ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำท่านผู้ฟังมารับฟังคำเตือนคนโบราณกับวิบากกรรมติดตัวของคนทั้งเจ็ดวัน รวมถึงวิธีการแก้ไขกรรมที่เกิดจากการกระทำ มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว หลายคนมักชอบตัดพ้อชีวิตตัวเอง ว่าทำไมถึงไม่สวยไม่หล่อเหมือนคนอื่น ไม่รวยอย่างคนนั้นสักที ทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำ รวมถึงบุญเก่ากรรมเก่าของเราด้วยครับ วันนี้กระผมจะขอหยิบยกคำเตือนจากโบราณกับวิบากกรรมของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน รวมถึงวิธีการแก้ไขกรรมที่เกิดจากการกระทำ มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนเราทุกคนนั้นมีกรรมเป็นของของตน กรรมตามหลักทางพระพุทธศาสนาคือการกระทำที่เกิดมาจากเหตุแห่งเจตนาในอดีตชาติที่ไม่สามารถลบล้างออกไปได้ ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดีหรือแม้กระทั่งกรรมชั่ว ดังนั้นผลที่เกิดขึ้นจากกรรมที่ทำไว้ล้วนมีวิบากกรรมเป็นผลทั้งสิ้น ถ้าหากท่านใดทำกรรมดีที่เป็นกุศลมาก่อน ก็จะเป็นวิบากกรรมของความสุข และในทางกลับกัน ท่านใดทำกรรมชั่วมา ก็จะเป็นวิบากกรรมแห่งความทุกข์ในภพชาตินั้นๆ ทุกคนต่างมีอดีตชาติที่ทำกรรมต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นกรรมที่ทำกับคนรัก กรรมที่ผิดศีลกับครอบครัวคนอื่น มาดูกันว่า คนที่เกิดทั้งเจ็ดวันที่จะกล่าวนี้ มีวิบากกรรมในเรื่องใดติดตัวมา และวิธีแก้นั้นจะมีอะไรบ้าง แต่ต้องขอบอกไว้ก่อน นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นก่อนที่เราจะปักใจเชื่อในสิ่งใด ควรยึดหลักกาลามสูตรของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง ที่อย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องใด ขอให้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง หรือไม่ก็ฟัง เพื่อเป็นความรู้และลองสังเกตดู บางครั้งอาจจะใกล้เคียงกับความเชื่อของคนโบราณว่าไว้ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ วิบากกรรมที่ติดตัวของคนเกิดวันอาทิตย์ คือ มักพบเจอบริวารที่ไม่จริงใจ คุณจะเป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น และคุณมักเป็นคนที่เชื่อคนง่าย ทำให้ในบางครั้งคุณไว้ใจคนผิด ด้วยวิบากกรรมที่ติดตัวมา ทำให้ชีวิตมักชักจูงแต่มิตรที่นำปัญหามาให้คอยตามแก้อยู่เสมอ การแก้ไขวิบากกรรม โบราณว่าควรหมั่นตักบาตรในวันโกนก่อนวันพระ เพื่ออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี ผีไร้ญาติ ให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับกุศลผลบุญ และเปิดทางให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คนเกิดวันจันทร์ วิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์ คือหาคู่แท้ยาก หรือถ้าคุณมีคู่แล้ว คู่ของคุณอาจจะสร้างปัญหาให้ทุกข์ร้อนใจ เพราะในชาติก่อน คนวันนี้มักทำให้ครอบครัวตนเองต้องเสียใจ ปัจจุบันจึงมักจะต้องพบเจอกับวิบากกรรมในด้านของความรัก การแก้ไขวิบากกรรม ผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรหมั่นไปถวายผ้าบังสุกุล ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศผลบุญให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และขอพรให้ตนเองอยู่ร่มเย็นเป็นสุข คนเกิดวันอังคาร วิบากกรรมที่ติดตัวของคนเกิดวันอังคาร คือชีวิตต้องดิ้นรนและมีความรักที่เป็นทุกข์ คุณมักโดนคนอื่นเอาเปรียบ ทำคุณกับคนไม่ขึ้น และโดนใส่ร้ายป้ายสีอยู่เสมอ หลายคนอาจมีคดีความฟ้องร้องเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง แล้วแต่วิบากกรรมที่สร้างมา การแก้ไขวิบากกรรม คนที่เกิดวันอังคารให้ร่วมทำบุญเกี่ยวกับงานบวช ไม่ว่าจะบวชนาคหรือบวชสามเณรนาคฤดูร้อน กุศลดีจะส่งผลทำให้คุณพ้นจากความทุกข์และมีบริวารที่ดี คนเกิดวันพุธกลางวัน วิบากกรรมที่คุณสร้างมาตั้งแต่อดีต ส่งผลให้ชาตินี้มักเป็นคนเจ้าชู้และเก็บเงินไม่อยู่ เพราะในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และมักชอบพูดให้ความหวังกับคนอื่น และทำให้คนเหล่านั้นเสียใจ การแก้ไขวิบากกรรม คนเกิดวันพุธกลางวันควรถือศีลห้าให้ได้หนึ่งเดือนต่อหนึ่งที เพราะจะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นจากเดิม คนเกิดวันพุธกลางคืน วิบากกรรมของคนเกิดวันพุธกลางคืน มักจะเป็นคนที่ไม่มีความรอบคอบและใช้เงินเก่ง เก็บเงินไม่อยู่ ซึ่งถ้าพูดถึงทางวาจา คุณเป็นคนพูดวาจามีมารยาท และฉลาดแกมโกงอีกด้วย การแก้ไขวิบากกรรม คนเกิดวันนี้ควรทำบุญสังฆทานสดในช่วงวันเกิดของตนเอง เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติให้ได้รับกุศลผลบุญเหล่านี้ คนเกิดวันพฤหัสบดี วิบากกรรมของคนเกิดวันพฤหัสบดี คือคุณเคยตำหนิพระเจ้าและผู้ที่ทำบุญมาก่อน และคุณเป็นคนชอบสอน มักตำหนิคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ส่งผลให้บางครั้งผู้ใหญ่ไม่ชื่นชอบคุณ และคุณมักเจอคนที่ดีแค่ต่อหน้า พอลับหลังก็นินทาว่าร้ายใส่ การแก้ไขวิบากกรรม สวดมนต์คาถาป้องกันภัยสิบทิศ สามจบ ในวันเกิดและหมั่นทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ คนเกิดวันศุกร์ วิบากกรรมของคนเกิดวันศุกร์ คือ กรรมที่ท่านเคยหลอกคู่ตัวเอง ส่งผลให้ในชาตินี้คุณมักหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ หากมีความรักก็จะเป็นรักที่ไม่สมหวัง และมักจะเป็นคนที่แสดงฉากหน้าว่าเป็นคนที่มีความสุข เข้มแข็ง แต่ภายในลึกๆ คุณไม่ได้มีความสุขกับชีวิตเลย การแก้ไขวิบากกรรม ควรหมั่นถวายเทียนคู่ในวันเกิดของตนเอง และอธิษฐานขอพรให้พบแสงสว่างในชีวิตคู่ที่ดี และสุดท้าย คนที่เกิดวันเสาร์ วิบากกรรมของคนที่เกิดวันเสาร์ คือเคยทำให้พ่อแม่เสียใจ ส่งผลให้ในชาตินี้มักพบเจอแต่การจากลาและการสูญเสีย กำพร้าขาดคนอุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้คุณกลายเป็นคนที่คิดมาก และมีความวิตกกังวลในชีวิต การแก้ไขวิบากกรรม คุณควรใช้ชีวิตด้วยการยึดหลักพรหมวิหารสี่ คือการมีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณราบรื่น และเสริมความเมตตาให้แก่ตัวคุณเองครับ สำหรับคำเตือนคนโบราณกับวิบากกรรมติดตัวของคนทั้งเจ็ดวัน ก็เห็นสมควรแก่เวลาแล้ว จึงขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่นำข้อมูลธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานให้แก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแด่ท่านผู้ฟัง และขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุครับ
บัดนี้ว่ามงคลเลิกงามพิสมัย สาภาษาโฮมใจศรัทธาใดสิรักกันในห้องเย็นไพรขอพรใส่ให้เจริญเพียง ว่าสาธุว่าสาธุเจริญเด้อ